My name is Thirapong Misat. You can call me Bolly from Ratchaburi, Thailand. คนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ และเลือกที่จะไม่เกิดก็ไม่ได้ Thank you everyone for your attention. Bye. Character ที่เราเป็นมันลงสู่ตัวเด็กได้ มันเอามาปรับใช้ในคลาสของเราได้ และมันได้รับการยอมรับจากคนภายนอก จากเพื่อนร่วมงาน จากผู้บริหาร ภายใต้กรอบอันเหมาะสม เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจและมีความสุขที่เราทำแล้ว คนหลาย ๆ คนเห็นความตั้งใจ เห็นความมุมานะของเราตรงนี้ครับ
ว้าวว้าวว้าว CoolCru จารย์เจ๋งของเราในวันนี้ ดูแล้วไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ผมชักอยากจะรู้แล้วครับว่าครูบอลลี่ แต่งหน้าแฟนตาซีแบบจัดเต็มระดับนี้ คุณครูสอนวิชาอะไรกันครับ
ชื่อครูบอลลี่นะครับหรือครูธีรพงศ์มีสัตย์ครับผมอายุ 30 ปี ตอนนี้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนประสาทรัฐประชากิจอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเริ่มแรกเลยมันเรื่องของการแต่งหน้าเข้าห้องสอนมันเป็นความบังเอิญมากกว่า เพราะโดยส่วนตัวของครูบอลลี่เนี่ยจะมีการแต่งหน้าลักษณะนี้มาก่อนแล้ว แต่ว่าเป็นการแต่งร่วมกิจกรรมของโรงเรียนครับผมตั้งแต่ช่วงที่มาบรรจุแรกๆนะครับยาวมาจนถึงปัจจุบันก็คือจะมีการร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมวันสำคัญวันต่อต้านยาเสพติดวันสุนทรภู่วันภาษาไทย วันเกษียณอายุราชการอะไรเงี้ยเรามันมีกิจกรรมที่ครูต้องร่วมแสดงหรือร่วมแบบว่าบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะแต่งหน้าให้มีความสนุกสนานเฮฮาสันทนาการหรือ entertain ผู้ชมอยู่แล้ว แต่มันเป็นความบังเอิญที่วันนั้นเนี่ยมันมีกิจกรรมหนึ่งที่เราต้องแต่งหน้าร่วมขบวนกับเด็กๆ ไปเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนอะไรประมาณนี้ครับพอเรากลับมาเนี่ยเราก็จะต้องเข้าสอนต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เฮ้ยไม่อยากจะเสียเวลาในการลบหน้าเราก็เลยแต่งหน้าเข้าไปสอนเลย ปรากฏว่าผลที่ออกมาคือเด็กก็คือมีความ สนอกสนใจชื่นชอบสนุกสนานเฮฮาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาของการแต่งหน้าเข้าไปเป็นสื่อการสอน
Alright, welcome to English class. Okay, do you have a notebook with you today?
Do you have a notebook with you? เอาโน้ตบุ๊กมาไหม
ความบังเอิญในครั้งนั้นทำให้ครูบอลลี่ค้นพบหนทางที่จะช่วยให้ดึงดูดความสนใจของนักเรียน เปลี่ยนคาบเรียนภาษาอังกฤษที่แสนจะน่าเบื่อ ให้กลายเป็นคาบเรียนที่นักเรียนต่างรอคอย
โอเคอ่ะเริ่มต่อสุดท้ายแปดหนึ่งสองสามอ่ะทุกคนเลือก
ชอบค่ะชอบวิชาภาษาอังกฤษแล้วแต่ว่าคือเอาตรงๆเลยคือหนูอะมันแล้วแต่คนสอนด้วย ว่าอย่างอาจารย์บอลลี่ อะคือเขามี energy เยอะแล้วก็แบบใจดีมาก ทำให้หนูแบบตั้งใจเรียนมากขึ้น
ก็รู้สึกอยากเรียนมากขึ้น เพราะสนุกได้แบบเห็นอะไรที่แบบเราเครียดมาจากทางบ้านอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ ทำให้เราแบบมีความสุขอยากจะเรียนกับเขามากขึ้น
อาจารย์บอลลี่เป็นคนที่แบบร่าเริงตลอดเวลาชอบทำแบบให้เราตื่นเต้นในการเรียนนะคะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็แบบว่าการแต่งหน้าแบบว่า อย่างนี้เขาก็ดูเหมือนเป็นความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งแบบว่า ที่ให้นักเรียนสนใจ
เขาเป็นคนร่าเริงอะค่ะแบบ ทำให้เราไม่ง่วงนอนแล้วก็ทำให้เราอยากเรียนตลอดเวลาทำให้เราสนใจเขาแค่คนเดียวค่ะไม่สนใจอย่างอื่น
ก็เป็นครูที่มีความเฮฮาบ่อยครับ เรียนด้วยแล้วสนุกดีครับ
ก็สำหรับหนูครูเขาเป็นคนสนุกสนาน enjoy กับการสอนเต็มที่กับการสอนทุกครั้งที่เข้าเรียนเลยค่ะ
ใช่ค่ะแบบ เวลาถึงจะไม่แต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ enjoy ทุกครั้งที่เขาสอนสนุกสนานทำให้น่าเรียนมากขึ้น
ครูบอลลี่เขาเป็นคนที่ friendly แล้วก็เวลาเขาจะอยู่กับนักเรียนคือเขาจะเป็นกันเองอะค่ะ คือเขาเวลาเขาสอนคือเขาจะแบบมีมาตรการของเขาอะค่ะ teacher เขาเป็นบุคคลหนึ่งที่ ทำให้ตัวซินเนี่ยค่ะไปถึงจุดจุดหนึ่งได้คือที่ตัวเองไม่คาดคิดว่าจะไปถึง คือการไประดับเขตแล้วก็การแข่งระดับชาติ คือเพราะเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะ teacher เนี่ยค่ะ
จำเอาไว้ดีๆวิธีการเขียน ก็การที่บอลลี่ได้แต่งหน้าในสไตล์นี้ค่ะสำหรับการเป็นสื่อในการเรียนการสอนเนื่องจากว่าคือด้วยความที่โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนในระดับของโรงเรียนมัธยมประจำตำบล ซึ่งก็จะเป็นขนาดโรงเรียนขนาดกลาง เพราะฉะนั้นในสภาพของห้องเรียนหรือตึกเรียนเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีเพียงพอรวมถึงอุปกรณ์ที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะฉะนั้นในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งมันจะต้องมีการใช้สื่อเข้ามามัลติมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉายภาพยนตร์ให้ดู การฉาย วิดีโอให้ดู หรือว่าการเปิด sound เสียงให้เด็กฟัง ซึ่งบางที ข้อจำกัด limitation นะครับในตรงนั้นนะมันค่อนข้างที่จะมีพอสมควรนะครับ เช่นบางห้องเรียนที่เป็นห้องที่ไม่ใช่ห้องของเราอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างเวลาที่ห้องเรียนเรามีน้อยเราก็จะต้องเดินเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ พอเราเปลี่ยนห้องเนี่ยสื่อในบางห้องอาจจะมีไม่เพียงพอ เราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราหาวิดีโอไม่ได้ หาเครื่องฉายไม่ได้ หาโปรเจคเตอร์ไม่ได้ แล้วก็เอาตัวเองนี่แหละเป็นสื่อการเรียนการสอน อย่างเช่น ถ้าเราไม่มีวิดีโอไม่มีเครื่องเล่นเสียง เราก็ร้องเพลงให้เด็กฟัง Do you want to build a snowman? Do you want? Do you want? ถ้าเราไม่มีวิดีโอที่จะมาฉายเกี่ยวกับอาชีพ เกี่ยวกับดาราอะไรสิ่งที่น่าสนใจ เราก็แต่งเป็นสิ่งนั้นให้เด็กดูเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่เราแต่งในวันนี้ก็จะเป็นในลุคของนางพยาบาล เป็นในลุคของสอนเกี่ยวกับ health เกี่ยวกับ สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวเองให้เป็นสื่อโดยการแต่งหน้าหรือการแต่งตัวก็ได้
สำหรับครูบอลลี่แล้ว แม้จะมีข้อจำกัดของสื่อการเรียนการสอน ก็ไม่ถือเป็นอุปสรรค เพราะตัวครูนั้นสามารถเป็นสื่อการเรียนการสอนได้เช่นกัน และเป็นสื่อที่พลังล้นเหลือมีชีวิตชีวา
พอแล้วค่ะ กิตดาค่ะกิตดาค่ะประธานมีแค่หนึ่งคน
ชอบในตัวครูบอลลี่มากที่สุดก็คือการแบบว่าเขาแบบแต่งตัวเป็นตลกแบบเพื่อให้นักเรียนสนใจในห้องเรียนนะคะคือแบบนักเรียนจะได้มีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะแล้วสนใจแบบภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะแบบเขาก็จะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะออกท่าแบบนี้
สำหรับหนูเป็นคนที่เข้าใจยากอยู่แล้วแต่อาจารย์บอลลี่เขาแบบว่าสอนแบบสอนให้เหมือนประมาณว่าอาจารย์เขาบอกว่าสอนแบบใกล้ชิดถ้าสมมติว่าพูดผิดเขาก็จะย้ำอีกทีนึงให้หนูพูดถูกนะคะ
เขาเป็นคนเข้าใจเด็กนะพี่เขาจะเข้าใจเด็กแล้วก็แบบสอนโอเคสอนรู้เรื่อง ทำให้หนูโฟกัสอะพี่
ชอบในความเป็นตัวเองของอาจารย์อะแบบ สอนสนใจเด็กทำให้เด็กมีความสุขครับทำให้เด็กอยากจะเรียนกับอาจารย์มากขึ้น
แน่นอนว่าแม้นักเรียนเพื่อนร่วมงานต่างชื่นชมคุณครูบอลลี่ แต่ก็ยังมีเสียงกังวลจากสังคมว่าการกระทำของครูบอลลี่อาจจะไม่เหมาะสมต่อภาพลักษณ์ความเป็นครู
จริงๆแล้วครูมองว่า คือเราอะด้วยความที่สไตล์ที่เราแต่งหน้าก็คือเราไม่ได้แต่งโดยเราใส่ชุดเนี้ยเราก็คือแต่งในชุดที่โอเคเรามองภาพว่ามันแต่งได้ อย่างเช่นบางทีถ้าเราเป็นลุคแบบเป็นผีในวันฮาโลวีนเราก็แต่งเป็นผี เวลาที่เป็นวันภาษาไทยเราก็แต่งเป็นธีมแบบนางในวรรณคดีเราก็ดูบริบทของสถานที่บริบทของกิจกรรม แต่ถ้าเราเรียนเราสอนในห้องเราก็แต่งเป็นชุดครูปกติ แต่เราก็แต่งแค่หน้าให้มันดึงดูดความสนใจของเขาอะไรประมาณนี้ครับผมเราก็มีกรอบตรงที่ว่าเอ้ยชุดที่มันเป็นชุดข้าราชการหรือเป็นชุดแบบที่เป็น official uniform อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าเอามาเล่นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีกรอบของเราอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราคิดว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรอย่างนี้ครับ แล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้แต่งออกไปเดินตลาด เราก็แต่งในห้องใน area ที่เป็นของภาษาอังกฤษ หลังจากที่เราเสร็จปุ๊บเราก็ล้างหรืออะไรประมาณนี้หรือใครเอ้ยอาจารย์บางท่านที่เขาแบบอุ้ยแต่งขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็นอกเสียจากว่าเราจะได้แบบว่าสันทนาการหรือ entertain เด็กในห้องแล้วเรายังสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนได้ด้วย
จริงๆเขาแค่แต่งหน้าค่ะไม่ดูว่าไม่เหมาะสมหรืออะไรก็คิดว่าน่าจะแบบเป็นการจูงใจอีกด้านหนึ่งให้เขาได้เรียนรู้เด็กๆได้แบบสนุกสนานคือครูบอลลี่เขาชอบที่แบบ อยากจะให้เด็กสนุกสนานด้วยความที่มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่ว่าจะเป็นในห้องของตัวเองหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามแบบ สร้างสรรค์กิจกรรมออกมาหรือว่าให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยมันจะมีอะไรกิจกรรมที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเด็กก็จะแบบชอบเขาก็จะมีบทบาทด้านนี้ ครูท่านอื่นก็จะเห็นว่าเขาทำได้อย่างเงี้ยก็จะ สนับสนุน
ความทุ่มเท ความพยายามของครูบอลลี่ ไม่สูญเปล่าไปแน่นอน เพราะผู้ที่ยืนยันความเป็นจารย์เจ๋งได้ดีที่สุด ก็คือลูกศิษย์ของครูบอลลี่นี่แหละครับ
เจ๋งมากเลยจริงแบบว่ามี energy ดูมีพลัง ทำให้เด็กแบบว่าเชื่อฟังไม่เครียด
เจ๋งค่ะเขากล้าแสดงออกมากับเด็ก กับคนอื่นอย่างเงี้ย เขา แบบไอดอลอะพี่
เจ๋งค่ะเขาสามารถแบบ ทำให้นักเรียนตั้งใจเรียนได้ค่ะจากคนที่แบบอาจจะเกเรอาจจะง่วงนอนบ้างในคาบบ่ายอย่างเงี้ยแล้วมาเจออาจารย์บอลลี่ก็ทำให้แบบตื่นทำให้อยากเรียนทำให้สนุกหัวเราะไม่เครียดเหมือนวิชาอื่นค่ะ
เจ๋งค่ะหนูชอบอาจารย์เขามากเลยค่ะแบบว่าเขาสอนสนุกเลยค่ะสอนเข้าใจแบบ แล้วก็ดูมีความคิด
เจ๋งมาก
เจ๋งค่ะ เจ๋งมาก คือแบบเขาเป็นครูที่มาจาก ต่างจังหวัด แต่เขา ไม่ได้แบบว่าด้อยไปกว่า คนที่มาจากกรุงเทพเลยค่ะ
Okay, what color do you like? Green. Okay, let's get green. What color do you like? Okay, orange. Take orange. เพราะฉะนั้นสีสุดท้ายสีเหลืองฮัลโหลโอเคอ่ะ one two go. โอเคลองพี่เขาลองพี่เขา สีไหนอยู่ใต้สุด เอามือออกสิต้องใช้ไอ้นั้นดิ อย่าโกงดิอย่าโกง อย่าโกงโอเค ทุกคนอ่านประโยคค่ะ one two three. Is she a nurse? หล่อนเป็น นางพยาบาลใช่หรือไม่สีไหนเร็วสุดคะ สีเหลืองเร็วสุดสีเหลืองเอาไป1คะแนนค่ะที่รัก ปึ้งสีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้วค่ะสีส้มมาแล้วค่ะอย่างรวดเร็วนักเรียนครับ teacher ให้ใช้ไม้ตีแมงวันนะลูกไม่ใช่ให้เอาตัว คือแม่เล่นแบบจินตลาเล่นแบบเอาตัวค่อมกระดานเลย ทุกคนอ่านประโยคนี้ one two three Restaurant เอาเสียงดังขึ้น rest the wrong มันจะเป็นเหมือนมันจะเป็นรากศัพท์ที่มาจากภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันจะไม่อ่าน restaurant มันจะอ่านว่า restaurant แปลว่า food shop. Restaurant is food shop. What is food shop? Yes, it's a ร้านอาหาร in Thai. So are they looking for a nice restaurant? พวกเขาเหล่านั้นน่ะเนี่ยคนพวกนั้นน่ะเขากำลังมองหา ร้านอาหารดีๆสักร้านใช่หรือไม่ ประธานมีแค่หนึ่งคนหรือเขาเรียกว่าประธานที่เป็นไม้อะไรไม้อะไร ไม้เอกเอกพจน์ค่ะ ผลลัพธ์ของครูเหรอครูก็รู้สึกว่ามันก็ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งในด้านของ เด็ก ชื่นชอบในรายวิชาของเรามากขึ้น เด็กอยากจะเรียนมีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามาเรียนกับเรามากขึ้น อย่างบางคนที่เขาเป็นเด็กนักเรียนหลังห้องที่เขาแบบเคยแบบว่าเอ้ยขึ้นเรียนช้า เข้าเรียนช้าเดินช้าๆเอื่อยๆอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเขาแบบว่ารู้ว่าเอ้ยเขาจะเรียนคาบของเราเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยต้องรีบมานะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร เราไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์บอลลี่จะแต่งตัวหรือเปล่า หรือจะเข้ามาในลุคไหนจะอารมณ์ไหนอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นการสร้าง prediction ก็คือเป็นการสร้างการคาดคะเนการคาดเดาให้เด็กอยากมีความอยากจะเรียนกับเรา ก็ถือว่าเรามีความสุขประสบผลสำเร็จด้านความสุขของการเรียนการสอนมากขึ้นในระดับหนึ่งครับ
ก็อยากให้ครูบอลลี่แบบมีกำลังใจ ในการสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเพราะว่าเด็กๆชอบ แล้วก็ มันเป็นการดึงดูดด้วยในรายวิชาของเขาเองก็ ถ้าเกิดสอนอย่างเดียวโดยไม่มีอะไรที่ดึงดูดอย่างเงี้ยในยุคนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ แบบ ไม่ทันสมัยไปแล้วนะคะแต่ว่าคือถ้าเขาแต่งทุกๆชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ไม่เขาไม่ได้แต่งทุกชั่วโมงอยู่แล้ว บางชั่วโมงก็อยากจะให้เป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะโดนทางสังคมมองว่าแบบอาจจะไม่เหมาะสม แต่จริงๆแค่แต่งหน้าส่วนการแต่งกายเขาเนี่ยไม่ทุกชั่วโมงแน่นอน
โอ้ยโอ้ยอายุมากแล้วโอแปลว่า แก่ แก่นะครับโอแปลว่าแก่เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า how old are you คุณแก่แค่ไหน แปลนะ ก็คือแปลก็คือคุณอายุเท่าไหร่ความหมายเดียวกัน
ก็ขอบคุณที่ทำให้พวกเราเรียนรู้แล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นในวิชาภาษาอังกฤษ
ทำให้เรากล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษกับไอสิ่งที่เรากลัว เพราะว่าบางทีเราอาจจะกลัวอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่เขาทำให้เรากล้ามากขึ้นค่ะ
อยากจะบอก Teacher บอลลี่ว่า ขอบคุณที่ พา เด็กคนนี้ไปถึงจุด ที่ นักเรียนคนนี้ไม่คิดที่ว่าตัวเองจะไปถึง คือณจุดนั้นมันยากจริงๆค่ะ ถ้าไม่ได้เขานี้คือ ไม่ได้จริงๆค่ะ Teacher Bolly and beautiful flower.
ก็อยากให้อาจารย์บอลลี่แต่งหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ อยากให้ อาจารย์บอลลี่ทำให้พวกหนูมีความสุขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อยู่สอนพวกหนูไปนานๆนะ แล้วก็ทุกปีหนูให้เค้กวันเกิดปีนี้ ปีหน้าหนูก็จะให้อีก ให้จนปีสุดท้าย
I love Teacher Bolly ค่ะ
ครูเขาสอนเก่งมาก
You are beautiful. Teacher Bolly is so lovely.
ครูบอลลี่ใจดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินลงฝั่งนี้แหละ ให้เดินลงฝั่งนู้น หลบกล้องแหละดูออก ไปค่ะลูกไปเรียนค่ะ ฮัลโหล Thank you.
เพื่อเก็บความเย็นได้ดีผมใส่ฟอยล์ไปด้วย
อ๋อ มีฟอยล์ด้วยข้างใน
แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์
การที่จะเป็นครูที่ครูที่เจ๋งให้กับลูกศิษย์ได้นั้นไม่ง่ายนัก
น่ารักมากเลย
แต่ก็ไม่เกินความมุมานะพยายามของครู เช่นเดียวกันกับครูบอลลี่ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ควบคู่ไปกับความสนุก
ครับผมสำหรับเป้าหมายของการเป็นครูก็คืออันดับแรกก็คือ เราก็อยากจะเป็นครูแบบนี้แหละต่อไป นะครับผมเป็นครูแต่ก็อาจจะมีการพัฒนาการมีการ สร้างผลงาน ให้สูงขึ้นให้เยอะขึ้นให้คนได้เห็นนะครับแล้วก็ สิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเด็กนักเรียนไทย รวมทั้งครูสอนภาษาอังกฤษว่า อยากจะให้ใส่ตัวตนของตัวเองให้เป็นที่เต็มที่อย่ากัก ในการสอนนักเรียนครับผมเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าเด็กจะสัมผัสได้ถึง inner ของเราแล้วมันจะสัมผัสได้ว่าครูอยากให้เขาจริงๆครับผมก็ฝากทั้งครูและนักเรียนให้ไม่กลัวภาษาอังกฤษ และไม่กลัวที่จะสอนภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิด
CoolCru จารย์เจ๋งสัปดาห์หน้าพบกับครูผู้ยึดมั่นว่าครูต้องเป็นนักเรียนรู้ตลอดเวลา จะเรียนรู้อย่างไร น่าสนใจแค่ไหน โปรดติดตามชมกันครับผม
นักเรียนสามารถแชร์กับเพื่อนกว้างๆก็ได้ ที่มันข้ามมุมไปมา หลุมยุบกับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันจะเกิดอะไรนะ บางที่มีการเปลี่ยนภูเขา